ตอนนี้ราคาไข่ไก่ก็ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็ขึ้นอีกแล้วครับแผงละ หก บาท แล้วก็ต้นทุนนั้นสูงขึ้นทั้งเรื่องของค่าพันธุ์สัตว์ค่าอาหารไก่ สถานการณ์ไข่ไก่ที่จันทบุรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับคุณจิรวุฒิสุวรรณอาจนะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมฮะสวัสดีครับครับ
ครับ สถานการณ์ราคาไข่ไก่เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ที่จันทบุรีครับ ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ เอ่อสถานการณ์ที่จันทบุรีก็คงจะคล้ายๆกับจังหวัดอื่นของของประเทศไทยเราอะนะครับมันเป็นปัญหาเอ่อระดับชาติไปแล้วล่ะมันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะจันทบุรีอะนะครับก็ทางเราก็มีความห่วงใยผู้บริโภคหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจที่จะต้องนำไข่ไปใช้นะครับนำไข่ไปบริโภคอยู่คือเมื่อสองสามวันที่ผ่านมามันเริ่มตั้งแต่วันที่สิบ
ครับ ครับ
สิบสี่แล้วล่ะครับว่าราคาไข่เนี่ยมันขยับขึ้นประมาณหกบาทต่อแผงนะครับหรือว่าฟองละประมาณยี่สิบสตางค์นะครับเหตุผลก็คือว่ามันสืบเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบนะครับ
ครับ ครับ อืม
ระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งมันส่งผลกระทบในวงกว้างเลยโดยเฉพาะยิ่งในแวดวงอาหารสัตว์คือมันเกี่ยวข้องอย่างไรคือในเรื่องของโลจิสติกในเรื่องของการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันมันหยุดชะงักไปหลายเส้นทาง
อืม ครับ
แล้วก็นักธุรกิจเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะลงทุนที่จะสั่งซื้อวัตถุดิบเป็นจำนวนมากนะครับจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อที่จะผลิตอาหารสัตว์ในจำนวนที่มากขึ้นเนี่ยนะครับทุกคนก็ชะลอกันไปหมดมันก็เลยทำให้อาหารสัตว์นี่มันมีราคาแพงนะครับอันนั้นเป็นเป็นเหตุผลหลักณขณะนี้นะครับก็เลยส่งผลกระทบต่อราคาไข่ในปัจจุบันแล้วก็ในเรื่องของการปลดระวางแม่พันธุ์ไก่ไข่ด้วยนะครับก็ก็มีการปลดระวางไปแล้วก็แม่พันธุ์ไก่ไข่เนี่ยชุดใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกไข่ได้เต็มที่นะครับเต็มศักยภาพที่มีอยู่ก็เลยสองเหตุผลนี้ผสมกันก็เลยทำให้ราคาไข่ของของบ้านเราเนี่ยแพงขึ้นนะครับบ้านเรานี่คือประเทศไทยนะครับไม่ใช่เฉพาะจันทบุรีอย่างเดียวนะครับฮะอันนี้คือสถานการณ์ในปัจจุบันก็ก็ที่จันทบุรีก็ราคาก็ขยับขึ้นเหมือนเหมือนกับจังหวัดอื่นเช่นเดียวกันครับฮะ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ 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 อืม อืมแปลว่าตอนนี้ราคาไข่ไก่ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับตอนนี้คาดการณ์กันว่าน่าจะถึงจุดเพดานสูงสุดหรือยังครับท่านพาณิชย์ครับ
คาดว่าถึงแล้วนะครับตอนนี้มันก็ทรงตัวอยู่ประมาณสามวันก็ไม่มีการขยับขึ้นอีกแล้วนะครับทางเราก็ก็ดูเรื่องนี้อยู่สิ่งที่ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแก้ปัญหาในภาพรวมก็คือว่าเราพยายามที่จะเชื่อมโยง
ครับ
เอ่อเจ้าของฟาร์มเพื่อที่จะให้สามารถหาซื้ออาหารสัตว์ นะครับได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติซึ่งเราก็มีการเชื่อมโยงกันอยู่นะครับมายังผู้เลี้ยงแต่ว่าผู้เลี้ยงในจันทบุรีเองเนี่ยมีไม่เยอะนะครับเราก็ยังรับไข่มาจาก
ครับ
จังหวัดอื่นอยู่นะครับอย่างเช่นชลบุรีอย่างเช่นฉะเชิงเทรา
ฮะ
ทางกลุ่ม เหล่านั้นเนี่ยกลุ่มผู้เลี้ยงเหล่านั้นเนี่ยก็ได้รับการประสานงานจากกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์เพื่อที่จะนำวัตถุดิบราคาถูกนะครับไปป้อนให้กับฟาร์มขนาดใหญ่เหล่านั้นนะครับตอนนี้เราก็ยันด้วยวิธีวิธีนี้อยู่นะครับ
ครับ
ก็ ก็ราคาก็คงตัวเลยฮะแต่แต่ที่ คิดว่าผู้บริโภคจะสบายใจขึ้นมานิดนึงก็คือปริมาณในเชิงปริมาณเนี่ยยังไม่ขาดตลาด
ครับครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าราคามันมันขึ้นไปนิดนึงถ้าปริมาณขาดตลาดด้วยโอ้โหมันจะยิ่งทำให้ปัญหาหลายปัญหามันมามาผสมปนเปกันนะครับ
อืม ใช่ ครับ
ตอนนี้ก็ราคาทรงตัวอยู่นิดนึงครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้สำรวจตลาดเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่าในห้างสรรพสินค้าในซุปเปอร์มาร์เก็ต ขนาดใหญ่ของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยคือเราได้ขอความร่วมมือเขาให้ตรึงราคาเอาไว้ด้วยนะครับ
ฮะ อืม ครับ
เขาก็ตรึงราคาไว้ให้เราแล้วก็บวกกับจะมีโปรโมชั่น นะครับ ในบางช่วงเวลาอย่างเช่นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะมีช่วงโปรโมชั่นที่ไข่เนี่ย
ครับ
จะ ถูกแนะนำในราคาที่ถูกลงมากว่าเดิมนะครับอย่างเช่นในแผงละประมาณราคาปกติแผงละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทนี่ก็อาจจะลดลงมาเหลือสักประมาณเก้าสิบเจ็ดบาทหรือว่า
ครับ
ร้อยบาทต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ขอ
ครับ
ผู้บริโภคอาจจะต้องหมั่นๆไปเดินดูนิดนึงนะครับคือห้าง
อืม
ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยที่มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างในเนี่ยก็คือ เอ่อเขาจะซื้อสั่งซื้อจากซัพพลายเออร์ในปริมาณที่เป็นจำนวนมากเขาเลยสามารถที่จะทำโปรโมชั่นได้
ครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นทางออกนะครับที่เราได้ขอความร่วมมือให้ตรึงราคาแล้วก็ให้จัดช่วยจัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับฮะแต่เกรดก็เป็นเกรดคละนะครับไม่ได้เป็นเกรดลูกขนาดใหญ่หรือว่าเบอร์ศูนย์เนี่ยนะครับเกรดคละแต่ว่าเกรดคละก็สามารถที่จะมาปรุงอาหาร สามารถที่จะ เอาไปทำเบเกอรี่อะไรได้ตามปกตินะครับ ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นสถานการณ์ครับฮะ
ครับ แล้วราคาในทั่วๆไปตอนนี้ทรงมาประมาณ สาม วันแล้วนะครับ เอ่อ คาดการณ์ไหมครับว่าน่าจะปรับลงในช่วงประมาณสักกี่วันหลังจากนี้ครับ
ครับ คิดว่าน่าจะอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ครับ
ฮะคือรอช่วงระยะเวลาอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า ถ้าหากว่า แม่พันธุ์ไก่ไข่เนี่ยได้ไข่เต็มศักยภาพแล้วเนี่ย มันช่วงเวลานิดนึงมันช่วงเวลาเหลื่อมกันนิดนึงในช่วงของการเปลี่ยนแม่พันธุ์ไข่ไก่นะครับแล้วเจอภาวะฝนด้วย
ครับ
ก็คาดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะไข่น่าไก่น่าจะวางไข่ได้ตามปกติแล้วก็ ในส่วนของ เจ้าของฟาร์มก็น่าจะได้รับ คล้ายๆกับ วัตถุดิบอาหารสัตว์ในราคาที่ที่ถูกลงนะครับก็น่าจะน่าจะน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็ราคาอาจจะลดลงได้เล็กน้อยหลังจากผ่านไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าสถานการณ์ปัญหา ปัญหาราคาไข่ไก่ที่มันสูงขึ้นมากๆขนาดนี้แล้วไม่มีโอกาสที่จะลงเนี่ยทางเราก็ติดตามสถานการณ์อยู่นะครับคือมาตรการสุดท้ายเลยเนี่ยบางทีก็อาจจะ อาจจะมีการเชื่อมโยง ไข่ไก่จาก
ครับ
ฟาร์มโดยตรงเอามาช่วยพี่น้องชาวจันทบุรีได้นะครับคือตัด วงจรพ่อค้าคนกลางไปแต่ว่าตรงนั้นจะเป็นมาตรการสุดท้ายที่ที่มันจะต้องใช้งบประมาณจากจากทางภาครัฐ
ฮะ ครับ
เข้าไปบริหารจัดการนะครับก็ก็เตรียมมาไว้ฮะทุกทุกอย่างถูกถูกถูกเตรียมมาไว้ตามขั้นตามตอนของมันอยู่นะครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ฮะ
อย่างในในช่วงนี้ไม่ไม่เจอปัญหาแทรกซ้อนอย่างเช่นเรื่องของเอ่อขายเกินราคาไม่ไม่พบใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ ไม่มีเราตรวจทุกวันเราตรวจทุกวันนะครับเราตรวจทุกวันและและทุกร้านเนี่ยจะต้องปิดป้ายแสดงราคาถ้าใครไม่ปิดป้ายแสดงราคานี่เราเรา
ฮะ ครับ ครับ
ลงโทษตามกฎหมายเลยครับ
ฮะ
เพราะว่าเราเป็นห่วงเป็นใยผู้บริโภคสถานการณ์อย่างนี้ไม่ควรที่จะมาซ้ำเติมกันเมื่อผู้บริโภคเดินเข้าไปในร้านเขาควรจะรู้ว่าราคาไข่ที่ขายในวันนี้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ครับเราเราเราเข้มงวดกับเรื่องการปิดป้ายแสดงราคาครับ
อืมครับ
ถ้าหากว่า เจอสถานการณ์ที่ฉวยโอกาสนี่เราเราก็จะลงโทษตามกฎหมายเพราะว่าทางเราเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์ราคาไข่ของทั้งทั่วประเทศที่มีการประกาศออกมานะครับของสมาคมและก็ของกรมการค้าภายในด้วยทุกวันนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับวันนี้ตัว
ช่วงนี้ปริมาณไข่ยังมีเพียงพอเพราะฉะนั้นเรื่องฉกฉวยเนี่ยฉกฉวยขึ้นราคาจะจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าปริมาณไข่มันลดลงในตลาดจะมีโอกาสเป็นไปได้
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับผมฮะ
ได้ครับวันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีครับ
ครับผมฮะขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ